พาดูบรรยากาศทุ่งนายามเช้าค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ สดชื่นงามตาค่ะ แดดอ่อนๆยามเช้าค่ะ พาชมทุ่งนาหลังบ้านค่ะคุณผู้ชมหลังบ้านยามเช้าทุ่งนาเขียวสดชื่นค่ะ สดชื่นสบายตาสบายใจค่ะ ยังดีที่มีทุ่งนาหลังบ้านให้ชื่นชมอยู่นิดนึงเนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้กว้างมากค่ะคุณผู้ชม ไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้กว้างมากค่ะ ก็พอให้มีได้ชมต้นข้าวเขียวสดชื่นค่ะ ฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติยามเช้ากันนะคะ มารับพลังงานบวกที่ดีจากธรรมชาติยามเช้ากันค่ะ ตรงนี้นกเอี้ยงนกเอี้ยงค่ะ ตรงนี้นกเอี้ยง เสียงนกเจื่อยแจ้ว เจื่อยแจ้วยามเช้า ไกลๆนู้นเป็นนกกระยางนกปากห่างค่ะ แสงแดดแจ่มแต่เช้าเลยค่ะ อ้าวเหมียว เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ มาจากไหนลูก มากินอาหารเร็ว เทอาหารไว้ให้เร็ว มากินอาหารมา เหมียว มาเฝ้านกเหรอ มาเฝ้านก มาเฝ้านก อ้าว ไปซะแล้ว ไม่น่าทักเลย เจ้าเหมียวมาเฝ้านกใต้ต้นมะขามค่ะ ข้างหน้านู้นมีนกกระยางนกปากห่างเยอะค่ะ แต่กล้องไม่น่าจะจับได้ จับภาพนกได้ค่ะ เดือนหนึ่งนี่ ต้นข้าวตรงนี้น่าจะ สูงแล้วก็โตขึ้นเยอะมากๆค่ะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเดือนค่ะคุณผู้ชมยังไม่ถึงเดือนค่ะเพื่อนๆ เสียงดีจังเลยเจ้านกน้อย นกเยอะมากค่ะคุณผู้ชมสมัยนี้เนาะนกอาศัยอยู่ข้างๆบ้านต้นไม้ในบ้านข้างบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะคะที่ชมคลิปวิดีโอนี้จนจบขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะ